ปอจาก YouTube Shopping ค่ะ และคุณชอปเปอร์จาก Shopee Affiliate ค่ะเชิญคุณอปอเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ก็วันนี้ขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกทีนะคะ โอปอจาก YouTube Shopping นะคะ มาร่วมกับ partner ของเราค่ะ คุณชอปเปอร์จาก Shopee Affiliate นะคะ ก่อนหน้าที่เราจะเริ่มกันนะคะ ขอ recap คร่าวๆก่อนว่า YouTube เนี่ยในประเทศไทยนะคะ มี 89% ของคนไทยที่เชื่อว่า YouTube อ่ะเป็นแพลตฟอร์มวิดีโอที่ทุกคนชื่นชอบมากที่สุดนะคะ ซึ่งอันเนี้ยเป็นการเน้นย้ำถึงความเชื่อมั่นว่าปอเชื่อว่าทุกคนในห้องเนี้ยน่าจะดู YouTube กันอยู่ทุกๆวัน แล้วก็อาจจะบางคนวันละหลายๆชั่วโมงด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมมองของ Creator Economy หรือว่าเศรษฐกิจ Economy ในบน YouTube เนี่ยนะคะ ในประเทศไทยเรามี Creator ที่มีมากกว่า 1 ล้าน Subscriber มากกว่า 1,000 ช่องเลยด้วยกัน แล้วมันไม่เพียงแต่เพียงเท่านั้นนะคะ Creator เหล่านี้เขาอัปโหลดคอนเทนต์ที่มี Watch Time เพิ่มขึ้นถึง 35% ในปีที่ผ่านมาด้วย ซึ่งตรงนี้เน้นย้ำให้เห็นว่า Creator Ecosystem บน YouTube เนี่ยนะคะ เขายังคงขยันในการที่จะ supply content ขึ้นมาให้ทุกคนดูอย่างต่อเนื่อง ทุกคนอาจจะสงสัยใช่ไหมคะว่าแล้วเลขเนี้ยหรือว่า Creator อะเกี่ยวกับ Business ของทุกคนในห้องนี้ยังไง สักครู่หนึ่งนะคะ ขอ clicker อีกทีหนึ่งได้ไหมคะ clicker ไม่ work อ่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ ซึ่งหลายๆท่านเนี่ยอาจจะดู YouTube ในเชิงของว่าดูรายการดูละครหรือว่าดูคอนเทนต์ที่สร้างความ entertain ให้กับตัวเองอยู่เสมอนะคะ แต่จริงๆแล้วอ่ะ YouTube ไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่นั้น เรายังเป็น play role ในการที่ทำให้คนซื้อหรือผู้บริโภคเขาตัดสินใจในการซื้อเพิ่มขึ้นด้วยเนาะ ในปีที่ผ่านมานะคะ ทั่วโลกเลยอ่ะมีคนชมคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับการช้อปปิ้งอ่ะถึง 30,000 ล้านชั่วโมงทั่วโลกนะคะ เป็นเลขที่ค่อนข้างเยอะมากๆเลยเนาะ เลขเนี้ยเน้นย้ำถึงการที่ให้เห็นว่า YouTube ไม่เป็นเพียงแต่แค่แพลตฟอร์ม Entertainment เท่านั้น แต่ยังเป็นแพลตฟอร์มสำหรับการช้อปปิ้งอีกด้วยค่ะ ซึ่งพอย้อนกลับมาในระดับประเทศไทยนะคะ คน 85% นะคะ เชื่อว่าครีเอเตอร์ที่เขาดูในทุกๆวันเนี่ย เขาจะแนะนำในสินค้าที่เขา relate แล้วก็อยากซื้อได้ ซึ่งถามว่าตัวเนี้ยมา bridge gap ที่ทำให้เราอะตัดสินใจซื้อได้เร็วมากขึ้นใช่ไหมคะ ในทุกๆวันนี้ นั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่เราอะ partner กันนะคะ YouTube กับทาง Shopee เราเลยอยากจะมาแนะนำ3หัวข้อหลักๆในวันนี้ด้วยกันค่ะสำหรับผู้ประกอบการในห้องในวันนี้นะคะ อันที่1เลยอะไรคือ YouTube Shopping อันที่2แล้วในฐานะผู้ประกอบการไม่ใช่ Creator นะคะ เราจะสามารถเข้ามาอยู่ใน วง Economy นี้ได้ยังไง แล้วก็อันที่ 3 เลยเดี๋ยวคุณ shopper จะมาต่อในเรื่องของว่าแล้ว Shopee มีอะไรมาแนะนำให้กับทุกๆคน และเป็นแคมเปญที่ทุกคนสามารถ leverage creator ของเราเพื่อให้ธุรกิจของคุณเติบโตไปด้วยกันได้นะคะ อ่ะจากภาพที่ทุกคนเห็นในอันนี้นะคะ เมื่อกี้เรากล่าวมาแล้ว 85% ของคนไทยนะคะ เชื่อว่า YouTube Creator สามารถแนะนำสินค้าที่เขาเชื่อแล้วก็ relate กับสิ่งที่เขาอยากจะซื้อได้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งตรงนี้เราจะไปแตะกันทุกจุดเลยค่ะ ทั้งในส่วนของการค้นหานะคะ จอแรก Discovery อันที่ 2 การพิจารณาในการซื้อ สมมติทุกคนกำลังจะพิจารณาอะไรสักอย่าง อยากหาข้อมูลเพิ่มเติม ทุกวันนี้ถ้าเกิดว่าไม่อยากอ่าน ทุกคนก็จะเริ่มที่อยากดูวิดีโอแล้วนะคะ ซึ่ง YouTube ก็คือแพลตฟอร์มที่ทุกคนชื่นชอบกันอยู่แล้ว อันที่ 3 จะเป็นเรื่องของความน่าเชื่อถือค่ะ เนื่องจากว่าเรามีทั้ง long form short form live stream นะคะ ทุกคนก็จะสามารถเลือกใน format ที่ผู้บริโภคเขาอะมองแล้วดูแล้วอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ relate ในสิ่งที่เขาต้องการได้ ส่วนสุดท้ายเลยคือการพิจารณาในการซื้อนะคะ ถ้าเกิดว่า creator เขามีการมีโปรโมชั่นหรือว่าได้รับแคมเปญที่เหมาะสมเนี่ยเขาก็จะสามารถแนะนำให้ทุกคนหรือว่าผู้บริโภคอะไปซื้อในที่ที่เหมาะสมได้ อย่างในกรณีนี้ก็จะเป็นที่ Shopee นั่นเองเนาะ คราวนี้ถามว่าแล้ว YouTube Shopee Shopping Affiliate คืออะไรนะคะ อันนี้เป็นโปรแกรมใหม่สำหรับ YouTube Creator ที่เขาจะสามารถเลือกสินค้ามาผูกกับคอนเทนต์ของเขา แล้วเขาก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นเวลาที่มีคนมาซื้อในของในตะกร้าของเขานั่นเองนะคะ ถามว่าแล้วจริงๆแล้วมันทำงานยังไง ในฐานะ Creator ก่อนนะคะ Creator เขาจะมีโปรแกรมหลังบ้านของเขาเนาะที่เขาจะสามารถเลือกแท็กสินค้าที่เขาอะ feature อยู่ในวิดีโอได้ อย่างเช่นเราทำคอนเทนต์1วันเราทำอะไรบ้างใช่ไหมคะ เรามีของต่างๆ มากมายในตัวเราเนี่ย มีทั้งเสื้อ มีกางเกง มีรองเท้า มีนาฬิกานะคะ เราก็จะสามารถเลือกสินค้าเหล่านั้นจากบ้าน Shopee อะมาใส่เข้ามาในวิดีโอของเราได้ทันที เนาะ ถามว่าแล้ว format อะ ครู YouTube Creator ไม่ได้ถนัดในทุกๆ format นะคะ เขาถนัดบางคนถนัดแบบยาว สั้น บางคนชอบ live stream หรือในตอนนี้บาง creator ก็ชอบที่จะเขียนแล้วก็ลงรูป โพสต์ก็จะสามารถแท็กสินค้าแล้วก็ได้ค่าคอมมิชชั่นได้เหมือนกันค่ะ พอมาถึงตรงนี้นะคะ ถามว่าแล้วในฐานะผู้ประกอบการอะเราจะสามารถเข้ามามีส่วนร่วมในสิ่งนี้ได้ยังไงนะคะ ผู้ประกอบการในห้องเนี้ยนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีร้านอยู่บน Shopee หรือว่าเรามีช็อปอยู่แล้วอะค่ะ เราสามารถจอยโปรแกรม Shopee Affiliate ทำให้ Creator YouTube ที่เมื่อกี้เราเล่าให้ฟังอะค่ะ ได้เห็นภาพแล้วก็เห็นสินค้าของคุณน่ะ list อยู่ในหลังบ้านของเขาเลย คราวนี้ถามว่านอกจากสินค้าที่มัน list ขึ้นมาให้เห็นแล้วอะค่ะ มันมีลูกเล่นอะไรบ้างเนาะในหลังบ้านของทาง YouTube เองอะเราก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า Affiliate Hub นั่นก็คือหน้ารวมของแคมเปญทุกสิ่งอย่างที่ Shopee เขาให้กับ Creator เรา ไม่ว่าจะเป็นโค้ดลดส่วนลดหรือโปรแกรมพิเศษให้ Creator มาแข่งกัน วันนี้เน้นสินค้าแฟชั่น วันนี้เน้นสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ วันนี้เน้นสินค้า beauty Creator จะสามารถเข้ามาช้อปปิ้งได้เลยนะคะ นั่นก็เลยเป็นจุดเชื่อมโยงของเรานะคะว่าสิ่งที่ Shopee มีให้กับ YouTube Creator และมัน attractive และน่าสนใจสำหรับ Creator ที่จะหยิบไปทำคอนเทนต์แล้วก็แท็กสินค้ามียังไงบ้าง อันเนี้ยเลยขอให้เป็นจุดเชื่อมเลยแล้วกันค่ะว่าใน section ต่อไปอ่ะจะเชิญ Shopee ขึ้นมา พูดถึงเรื่องว่าเรามีแคมเปญและอะไรที่แนะนำให้กับทาง Creator และผู้ประกอบการบ้างค่ะ ขอเชิญคุณชอปเปอร์จากทาง Shopee เลยค่ะ
โอเค ครับผมก็ สวัสดีครับร้านค้าผู้ประกอบการทุกท่านนะครับ ก็ผมชอปเปอร์นะครับจาก Shopee วันนี้ก็จะต่อจากที่คุณโอปอพูดไปเมื่อกี้เนี่ยจะขอพูดนิดนึงแล้วกันว่าสำหรับตัว YouTube Shopping Campaign แล้วเนี่ยเราทำไมเราถึงทำสิ่งนี้ก็จากที่คุณโอปอไฮไลท์ไปนะครับ จริงๆ YouTube Shopping เนี่ยก็เป็นการที่ ให้ Creator ให้ ผู้บริโภคแล้วก็ให้ร้านค้าเนี่ยมีการเข้าถึงกันมากขึ้นนะครับ โดยที่เรามองว่าการที่เรามี partnership เนี้ยทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถ collaborate กับ world class creator ได้ไม่ว่าจะเป็น creator ที่อยู่ในประเทศหรือนอกประเทศนะครับ นอกจากนี้เองเนี่ยสิ่งที่ร้านค้าจะได้ก็คือจะเป็นการที่เขาเข้าไปสู่กลุ่มของผู้ชมที่มากขึ้น อาจจะไม่ได้อยู่แค่ภายในแพลตฟอร์มของเราแล้ว แล้วก็ไม่ได้อยู่ในสื่อโซเชียลมีเดียอันใดอันหนึ่ง แต่ว่าก็จะเข้าไปอยู่ใน 30,000 ล้านชั่วโมงของวิดีโอ Watch Hours ที่ทาง YouTube มีให้นะครับ แล้วก็สุดท้ายเองเนี่ยทางร้านค้าก็จะได้ผลประโยชน์จากการที่เรามีตัว drive conversion ซึ่งก็คือตัว voucher พิเศษสำหรับ YouTube Shopping นี่เองนะครับ โดยขอพูดในสิ่งของตัว voucher นี่ก่อนละกัน voucher เนี่ยครับก็เป็นสิ่งที่เราพัฒนาขึ้นมาเพื่อที่จะ มอบให้กับ creator ที่อยู่บน YouTube Shopping เท่านั้น แล้วก็สำหรับผู้ซื้อที่ทำการซื้อผ่านช่องทางนี้ โดยที่มันจะเป็นการมอบสิทธิพิเศษให้กับร้านค้าให้กับผู้ซื้อ ที่ต้องการที่จะซื้อสินค้านั้นๆนะครับ โดยที่ voucher นี้เนี่ยจริงๆแล้วถามว่าจำเป็นต้องเข้าโปรแกรมบางโปรแกรมของ Shopee ไหมถือว่าไม่ต้องนะครับ ก็จะเป็นผลประโยชน์ที่เรามอบให้เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกและให้ลูกค้าเนี่ยมีการสั่งซื้อที่ง่ายขึ้น แล้วก็ให้กับตัวร้านค้าให้มียอดขายที่มากขึ้นนะครับ ต่อจากนี้เองเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าเราอยากจะเข้าร่วมการมาเป็นส่วนหนึ่งของ YouTube Shopping Program เนี่ยทำยังไงก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นขอเล่าถึงตัว Shopee Affiliate Marketing Solution ก่อนละกัน ตัวโปรแกรมเนี้ยครับก็คือจะเป็นโปรแกรมที่ถ้าหากใครยังไม่เคยเข้าอยู่แล้วเนี่ยเป็นโปรแกรมที่ให้ค่าคอมมิชชั่นกับสำหรับครีเอเตอร์เมื่อเขาขายสินค้าให้เราได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเซตค่าคอมมิชชั่นไปแล้วร้านค้าไม่ได้มียอดขายเนี่ยเราไม่เสียอะไรเลยครับก็เป็นข้อดีมาก ทีนี้เนี่ยสำหรับตัว ครีเอเตอร์ที่เรามีใน Shopee นะครับเราจะไม่ได้มีแค่เฉพาะ KOL แต่เราก็จะมีพวก partner ที่เป็นคูปอง cashback บนแพลตฟอร์มอื่นๆ หรือแพลตฟอร์มที่ทำการ price compare ก็เราก็จะเข้าไปมี partner อยู่ในนั้นด้วย รวมถึงสื่อ content publishers ต่างๆนะครับในทั่วทวีปของเราเนี่ยมีมากกว่า 2 ล้าน affiliate partners อยู่แล้วล่ะครับก็มองว่าเป็นการเปิดโอกาสให้กับร้านค้าให้มีผู้เข้าถึงมีคนมาหาสินค้าเราได้ดีง่ายขึ้นนะครับ ถามว่าทำไมเราถึงจะต้องเปิด AMS Campaign ตัวสินค้าที่ YouTube Creator สามารถเอาไปโปรโมทได้เนี่ยจะไม่ใช่สินค้าทุกสินค้าบน Shopee นะครับเราจะมีการสร้างเงื่อนไขเพื่อรักษามาตรฐานของสินค้านี้ไว้ ซึ่งอาจจะเป็นสินค้าที่มาจากร้าน Mall Official Sellers ของเรา จากร้านค้าแนะนำหรือสุดท้ายก็คือร้านค้าที่เปิด AMS นี่เอง เพราะฉะนั้นก็ถ้าหากว่าเรายังไม่ได้เข้าใน 2 เงื่อนไขแรกเนี่ยการเข้าและเปิด AMS ก็จะเป็นโอกาสให้เราเนี่ยมีการถูกเลือก ทีนี้การเปิด AMS Campaign นะครับก็จะมี 2 ส่วน หนึ่งก็คือจะเป็นการเปิด Open Campaign ให้กับร้านให้กับทุก Creator ใน rate ที่เท่ากัน หรือเราอยากจะเลือกแคมเปญเฉพาะเจาะจง เราให้กับ Creator ที่เราต้องการโดยเฉพาะ แล้วก็ให้ rate ค่าคอมมิชชั่นที่สูงกว่าเพื่อจูงใจให้เขาเอาสินค้าเราไปโปรโมทเยอะๆนะครับ สิ่งนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์สำหรับ YouTube Shopping โปรแกรมโดยเฉพาะเพื่อให้ Creator World Class เหล่านี้เนี่ยนำสินค้าของเราไปโปรโมทครับ โดยวิธีการเนี่ยอันนี้จะเป็น detail นิดนึงแต่ว่าวิธีการเนี่ยค่อนข้างง่ายครับ ก็คือเพียงแค่เข้าไปใน Seller Center ของเรา ภายใต้หมวดหมู่ของ Affiliate Marketing Solution แล้วก็ทำการ set new targeted campaign นะครับ แล้วก็หลังจากที่เราสร้างแคมเปญเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็เป็นการเพิ่ม Affiliates โดยมองหา Affiliate ที่ชื่อว่า YouTube Shopping TH ตามที่วงไว้สีฟ้านะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตัว YouTube Shopping Partnership ของเราจะอยู่ภายใต้นี้ โดยการเซตแคมเปญเนี่ยเราก็จะทำให้ Creator ภายใน YouTube Shopping เนี่ยเห็นค่าคอมที่สูงขึ้นกว่าปกติครับแล้วก็มีโอกาสที่เขาจะเอาสินค้าเราไปโปรโมทง่ายขึ้น ทีนี้นอกจากนี้เองเนี่ยจริงๆแล้ววิธีการที่ Seller จะให้ Creator เข้ามาโปรโมทสินค้าเราครับถ้ามองว่าการเซตค่าคอมเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นการ proactive เราเลยอาจจะต้องหวังพึ่งว่า Creator จะมาเลือกของเราไหมนะคู่แข่งก็มีตั้งเยอะ เราขอแนะนำเป็นอีกแคมเปญหนึ่งก็คือเป็นแคมเปญ Pay per post ครับซึ่งสิ่งนี้เราจะสามารถการันตีได้เลยว่าเราอยากให้ creator level ไหนรูปแบบไหนมาโปรโมทสินค้าของเรา นะครับโดยที่ จะเป็นรูปแบบของ Content Tie-in หรือ Content Shorts ก็ได้ โดยแพ็กเกจนี้นะครับก็จะเป็นการที่เราสามารถร้านค้าเนี่ยสามารถเลือก creator ที่ต้องการ ทำการ briefing ข้อมูลของสินค้า และให้เขาทำการ โพสต์ content review พร้อมกับแท็กสินค้า YouTube Shopping สร้างประสบการณ์รีวิวครบวงจรให้กับร้านค้าให้กับผู้ซื้อได้ นะครับ นอกจากนี้เองสุดท้ายแล้วเนี่ย ถ้าจะให้ recap นะครับก็คือว่าเรามีการทำ partnership กับ YouTube มาค่อนข้างนานนะครับก็อันนี้ก็จะใกล้ครบปีแล้ว แล้วก็มองว่าการ partner ในครั้งนี้ครับเป็น proven success แล้วกันว่ามันสามารถทำให้ร้านค้าเข้าไปถึงกลุ่มของลูกค้าที่กว้างมากขึ้น แล้วก็เข้าไปถึง เป็นการสร้างผลประโยชน์ให้กับลูกค้าให้มีการสั่งซื้อที่จูงใจแล้วก็ smooth มากขึ้นในช่องทางโซเชียลมีเดียอื่นๆครับแล้วก็หวังว่าอยากจะเชิญชวนให้ร้านค้าเนี่ยเข้ามาร่วมแคมเปญกับ YouTube Shopping เยอะๆและใช้ผลประโยชน์ของ voucher ที่เรามีมอบให้กับ ผู้ซื้อ แล้วก็ช่วยเพิ่มยอดขายให้กับเราเองครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือนะคะสำหรับทางด้านของคุณโอปอล์นะคะจาก YouTube Shopping และคุณช็อปเปอร์จาก Shopee Affiliate ค่ะว้าวกำลัง